รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับอุ่นใจใกล้หมอมาพบกับท่านเช่นเคยที่ช่อง 9 MCOT HD วันจันทร์ถึงวันพุธเราพบกันนะครับราวๆ บ่ายโมง 40 นาทีก็จะมีเนื้อหาสาระจากอุ่นใจใกล้หมอมาให้ท่านได้ติดตามอย่างวันนี้มาที่ศูนย์ผิวหนังและความงามโรงพยาบาลธนบุรีซึ่งจะมีเทคโนโลยีทางการแพทย์นะครับที่ก้าวหน้าทันสมัยมาใช้ในการบำบัดรักษาดูแลแก้ไขสิ่งที่ไม่พึงประสงค์บนใบหน้าและผิวหนังครับเรามีในกรณีของท่านชายนะครับแล้วก็ท่านหญิงที่ เริ่มที่จะกังวลกับสิ่งที่ปรากฏเวลาส่องกระจกนั่นคือจุดไฟฝ้าด่างดำเป็นกระเป็นอะไรต่ออะไรนะครับซึ่งก็มีท่านชายท่านหนึ่งซึ่งมาดูแลในสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นจากการที่ใช้ชีวิตประจำวันต้องโดนแดดต้องโดนลมเลยมีปัญหามาให้คุณหมอที่ศูนย์ผิวหนังและความงามดูแลแก้ไขเป็นผลสำเร็จไปติดตามกรณีนี้กันนะครับ
ก็คือเริ่มแรกผมก็ทำงานขี่รถไปกลับโดนลมโดนแดดอะไรมั่งเงี้ยก็ไม่ได้สังเกตอะไรคือพอเห็นเพื่อนเนี่ยเขาไปทำมาคือสังเกตดูว่าเพื่อนก็หน้าเขาก็เปลี่ยนไปนะเขาไปทำอะไรมาก็เลยถามเขาว่าข้างหน้าเขาทำอะไรมาเขาบอกเขาไปทำเลเซอร์ก็เลยลองปรึกษาหมอดูครับหมอก็เลยแนะนำให้ลองทำแบบวิธีเดียวกับที่เพื่อนทำดูรู้สึกแรกๆทำก็เจ็บๆมันก็แดงๆผ่านไปสักพักสะเก็ดมันเริ่มหลุดมันมียาทาแล้วสะเก็ดเริ่มหลุดแล้วมันก็เริ่มดีขึ้นมาเรื่อยๆเจอเพื่อนฝูงพบปะเพื่อนฝูงญาติพี่น้องบางทีเขาก็ทักเหมือนกันทำไมหน้า ดูดีขึ้นใสขึ้นเพราะปกติแต่ก่อนมันจะคล้ำแล้วก็มันจะเป็นกระเนี่ยครับผมมันก็จะขึ้นพอทำแล้วมีคนทักก็รู้สึกมันก็ดีนะ
ของคุณทวัฒน์นะคะที่มาตรวจในวันแรกเนี่ยค่ะตรวจดูใบหน้าก็พบว่ามีลักษณะของความหมองคล้ำที่อาจจะเกิดจากการใช้ชีวิตประจำวันแล้วก็อาจจะเกิดจากตามวัยแล้วก็มีปัญหาหลักๆเห็นเลยก็คือมีกระอยู่หลายบริเวณบริเวณโหนกแก้มแก้มแล้วก็บริเวณหน้าผากหลายๆอย่างรวมกันก็ทำให้ใบหน้าดูหมองคล้ำคือกระในอดีตอะค่ะก็ อาจจะมีแบบใช้วิธีการจี้ออกได้แต่ว่า ในปัจจุบันเราก็ขยับมาเป็นเลเซอร์ซึ่งตัวก่อนนั้นที่เราเคยพูดถึงไปก็คือเป็น Q-switch laser เป็นเลเซอร์เม็ดสีก่อนที่จะพัฒนามาเป็น Picosecond Laser ของเราเนี่ยค่ะหลังการรักษาดีขึ้นไปตามลำดับจนปัจจุบันก็คือเป็น Picosecond Laser ที่เราเคยคุยกันไปว่าให้ผลการรักษาที่ค่อนข้างดีแล้วก็ downtime หรือระยะเวลาของการพักหน้าค่อนข้างน้อยสิ่งที่เห็นได้ก็คือหนึ่งคือโดยรวมหน้าโทนสีหน้าเขาดูใสขึ้นกว่าเดิมถ้าเทียบกับเปรียบเทียบรูปก่อนหน้าที่จะทำนะคะแล้วก็อันที่สองก็คือว่า กระที่เคยทำไปในครั้งแรกที่มาติดตามการรักษาเนี่ยคือกระ จะกลายเป็นจุดคล้ายๆจุดตกสะเก็ดเล็กๆสีน้ำตาลน้ำตาลค่ะตอนนี้คือสะเก็ดหลุดไปหมดแล้วหน้าเขาดูใสขึ้นชัดเจนเลยจากสะเก็ดที่หลุดไปด้วยแล้วก็การยิงหน้าใสจากเลเซอร์ไปด้วย
ไม่ว่าจะเป็นวัยไหนนะครับโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยในเรื่องของความสวยความงามของผิวหน้าผิวหนังมันก็ต้องดูแลรักษากันทั้งนั้นเพราะฉะนั้นในเรื่องของการมีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีที่สามารถมาช่วยแก้ปัญหาให้ริ้วรอยความเหี่ยวย่นหรือความหย่อนคล้อยก็เป็นเรื่องที่สามารถที่จะใช้ อำนวยความสะดวกให้กับคุณหมอในการที่จะมาบำรุงรักษาหรือแก้ปัญหาบนผิวหน้าผิวหนังได้ทั้งนั้นที่ศูนย์ผิวหนังและความงามโรงพยาบาลธนบุรีครับเดี๋ยวเราพักสักครู่หนึ่งมาติดตามในเรื่องน่าสนใจในเบรกต่อไปจากอุ่นใจใกล้หมอนะครับ กลับมาติดตามอุ่นใจใกล้หมอในเบรกที่2นะครับท่านกำลังติดตามอยู่ที่ช่อง 9 MCOT HD ซึ่งก็จะมีวันจันทร์ถึงวันพุธบ่ายโมง 40 นาทีในเบรกแรกก็ได้ให้ท่านได้ติดตามกรณีของท่านชายนะครับที่มีปัญหาบนใบหน้ากระรบกวนแล้วก็มีในเรื่องของริ้วรอยแต่คราวนี้ก็จะเป็นของคุณผู้หญิงสาวสวยครับซึ่งก็เจอปัญหาคล้ายๆกันมาติดตามโดยที่เจ้าตัวได้กรุณาให้ข้อมูลตรงนี้ด้วยตัวเองเลยครับ
คือมีปัญหาผิวหน้าบริเวณตรงแก้มตรงนี้ค่ะมันจะเหมือนแบบมีกระเยอะอย่างเงี้ยตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้วอะค่ะเนื่องจากแบบเหมือนโดนแดดมาเยอะอย่างเงี้ยค่ะก็เลยลองเข้าไปคุยกับคุณหมอแบบอยากจะรักษาตรงบริเวณกระที่เป็นอยู่แล้วก็อยากให้แบบ บริเวณหน้าอื่นๆนะคะในหน้าเช่นแบบหน้าผากหรือว่าตรงแบบตรงจมูกหรือตรงคางเนี่ยให้ผิวมันดูแบบใสขึ้นอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอก็เลยแนะนำว่ามันจะมีเหมือนเลเซอร์อยู่ตัวนึงที่ชื่อ Pico ค่ะ Pico เลเซอร์คุณหมอก็เลยแนะนำว่าให้ลองทำที่เห็นชัดเลยก็คือกระมันหายไปเลยอะไรเงี้ยค่ะหายไปคือแบบประมาณแบบ 80% จากตอนแรกผิวหน้าแบบกระจ่างใสขึ้นก็คือมีคนทักแบบไปทำอะไรมาหน้าดูเนียนขึ้นตอนนี้ประมาณจะเดือนหนึ่งแล้วอะค่ะก็คือค่อนข้างเห็นผลชัดแต่จริงๆก็คือเห็นผลชัดตั้งแต่สัปดาห์แรกที่ทำดูเพราะว่าคือตอนที่ทำเสร็จอะค่ะมันจะเป็นสะเก็ดสะเก็ดใช่ไหมคะแต่พอสะเก็ดมันหลุดปุ๊บอะค่ะหน้ามันก็คือแบบดูเนียนขึ้นมาแบบ เนียนหมดเลยนะคะ
สิ่งที่คนไข้เขากังวลก็คือ กังวลเรื่องรอยหมองคล้ำบนใบหน้าซึ่งพอดูไปแล้วเนี่ยมันก็คือส่วนใหญ่จะเป็นกระปริมาณพอสมควรบริเวณแก้มแล้วก็บริเวณขมับบริเวณจมูกด้วยก็เลยทำให้เขาอาจจะดูหน้าไม่ค่อยเกลี้ยงก็เลยแนะนำคนไข้ว่าจะลองยิงเป็น เลเซอร์ไหม picosecond laser ก็เป็นตัวใหม่ล่าสุดสำหรับเรื่องเม็ดสีคนไข้ก็ดูสนใจถ้าเฉพาะรอยดำสิวปกติหมอแนะนำเป็นยาทาก่อนนะคะ แต่ว่าพอดีคนไข้เขามีปัญหาหลักคือเป็นเรื่องกระด้วยก็เลยทำไปด้วยกันเลยเพราะว่าจริงๆปกติแล้วนอกจากยิงกระแล้วก็จะยิงหน้าใสให้คนไข้ไปด้วยเหมือนกันก็คนไข้ค่อนข้างพอใจแต่คิดว่าจะมาทำซ้ำอีกสำหรับท่านผู้ชมนะคะที่รับชมรายการนี้อยู่ มีความลังเลหรือสงสัยว่าเราจะดูแลผิวหน้าเราให้ดีขึ้นได้อย่างไรหรือว่าสิ่งที่ทำอยู่ถูกต้องหรือยังทำไมยังไม่ดีขึ้นสามารถมา พบ ตรวจที่ศูนย์ผิวหนังโรงพยาบาลธนบุรีได้นะคะมีคำแนะนำให้ไม่ว่าจะอยากทำเลเซอร์หรือยังไม่อยากทำเลเซอร์หรือต้องการคำแนะนำเกี่ยวกับโรคหรืออะไรก็ตามคือสามารถมาพูดคุยกันก่อนได้เพราะว่าผิวหน้าของแต่ละท่านเนี่ยไม่ได้เหมือนกันดังนั้นเนี่ยการมาพบแพทย์เนี่ยจะดีที่สุดเพื่อให้ตรงจุดมากที่สุดค่ะ
ก็ได้รับชมไปแล้วนะครับปัญหาของท่านหญิงท่านชาย ที่เจอพวกกระฝ้าแล้วก็ริ้วรอยเนี่ยมาบิดเบือนความหล่อความสวยเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็อย่างที่คุณหมออริสาได้อธิบายไว้ก็คือมีปัญหาปุ๊บอย่าแก้เองนะครับเพราะว่าเสียเวลาเปล่าเสียเงินเปล่าแล้วก็มันไม่ตรงจุดด้วยเพราะฉะนั้นปรึกษาไว้ก่อนเป็นดีที่สุดคุณหมอจะให้คำแนะนำแล้วก็วิธีการ ดูแลรักษาได้เป็นอย่างดีครับพร้อมกันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่นอกจากจะกรุณาติดตามอุ่นใจใกล้หมอแล้วยังนำข้อมูลจากรายการของเราเนี่ย ไปปรึกษากับคุณหมอนะครับว่าอยาก ทำไงจะได้เหมือนอย่างที่นำมาแก้ปัญหาให้กับท่านอื่นๆที่ก่อนหน้านี้ไปแล้วแล้วก็เลยไปได้รับการดูแลบำบัดรักษาแก้ปัญหาบนผิวหน้าผิวหนังทำให้คืนความหล่อความสวยกลับมาวันนี้เวลาหมดแล้วอุ่นใจใกล้หมอ ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในวันต่อไปนะครับสวัสดีครับ